ทางตำรวจภูธรที่จะร่วมรับผิดชอบในในการทำงานนะครับ
จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งมี ผู้ต้องหาสองคนนะครับ คือนาย ณรงค์วรหารนะครับ ผู้อำนวยการสำนักงาน
เป็น คนมา ขุดเอางานนะครับยาบ้าได้ สองร้อย แล้วก็ยึดทรัพย์มาได้หกสิบสามรายการ มูลค่าสี่ล้านนะครับสี่ล้านกว่านะครับก็ตีรัฐมนตรีนะครับท่านรัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทิน รวมทั้งท่านผบตรนะครับพลเอกจาก
จับกลุ่มรายใหญ่ได้ในคราวนี้ก็น่าจะทำให้สถานการณ์ส่วนหนึ่งนะครับโดยเฉพาะการขยายเครือข่ายก็จะทำให้พื้นที่ของศรีสะเกษเนี่ย
แล้วก็ ไอ้เตี้ยนะฮะอีกคนหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูล
ก็เป็น มีความมีการแพร่ระบาดที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแล้วเราก็พยายามจะทำในส่วนนี้โดยกระบวน
โรงเรียนไม่ไกลนะครับ ก็ไปวางกำลัง ตั้งแต่ช่วง
ให้ความร่วมมือนะครับการข่าวเนี่ยสำคัญนะครับเราก็จะสามารถ เอ่อมาเจออะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ว่า
นะครับขยายผล เป็นทรัพย์สิน รถไถนาคูโบต้ารถเก๋งและไก่นำผิดนะครับผมยังเชื่อว่ามีทรัพย์สินที่ยังหลบซ่อนมีกระบวนการที่ยัง แต่ถ้าไปขายขายรายย่อยก็ ห้าสิบถึงร้อยแล้วแต่ตลาดครับ เป็นละร้อย
ไปขุดเอายาบริเวณนี้ ผู้ต้องหาก็จะประกอบด้วยผู้ต้องหาที่หนึ่ง